ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วกับซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนใหม่อย่าง She-Hulk Attorney at Law ที่จะสตรีมมิ่งลงใน Disney Plus ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ กับเรื่องราวของทนายสาววัย สามสิบ อย่างเจนนิเฟอร์ วอลเตอร์ ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุมา จนต้องได้รับการถ่ายเลือดจากลูกพี่ลูกน้องของเธออย่างบรูซแบนเนอร์หรือฮัลค์สมาชิกอเวนเจอร์ยุคดั้งเดิม แต่การถ่ายเลือดนั้นก็ดันส่งผลข้างเคียงจนได้ เมื่อเจนนิเฟอร์ได้พบว่าจู่ๆเธอก็สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ยักษ์เขียวได้เหมือนกับญาติของตัวเอง แต่จะแตกต่างกันตรงที่ร่างกายของเธอนั้น จะไม่ได้ขยายใหญ่ไปกว่าเดิมมากนัก แถมสติของเธอก็ยังอยู่ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอ การที่เธอทำอาชีพเป็นทนายให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวอย่างแรกของ She-Hulk จะมีจุดสังเกตหรือ Easter egg อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องก่อนๆในจักรวาล MCU หากใครที่ยังดูไม่ครบและยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เปิดมาในตัวอย่างเราจะได้เห็นเรื่องราวของอุบัติเหตุคร่าวๆของเจนนิเฟอร์ ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่รถพลิกคว่ำลงมาที่ข้างทาง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับอุบัติเหตุของสตีเฟนสเตรนจ์ไม่น้อยเลย แต่อันที่จริงแล้ว อุบัติเหตุของเจนนิเฟอร์ใน comic จะเกิดจากการที่เธอถูกลอบยิงโดยพวกอาชญากรที่ไม่พอใจการทำหน้าที่ของเธอ จนบรูซแบนเนอร์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องต้องเข้ามาถ่ายเลือดให้ ชุดสีดำแต่มีลายขาวตัดม่วงที่ปรากฏออกมาในช่วงต้น ก็ค่อนข้างที่จะมีดีไซน์คล้ายกับใน comic มากๆ อีกทั้งสีม่วงก็ยังเป็นสีที่มีเอกลักษณ์คล้ายๆกับกางเกงของฮักอีกด้วย สถานที่ที่เจนนิเฟอร์ต้องเดินทางไปทำงานด้านกฎหมาย อาจจะเป็นคุกระดับ Supermax Prison เหมือนกับ The Raft ที่ปรากฏออกมาใน Civil War แถมการที่ตัวละครเอ่ยออกมาถึงแผนกฎหมายยอดมนุษย์ก็ยังชัดเจนไปอีก ว่าเจนนิเฟอร์จะมีหน้าที่แบบเดียวกันกับใน comic แน่นอน และมันก็น่าสนใจไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้การปรากฏตัวของแมตต์เมอร์ด็อกใน Spider-Man No Way Home ผ่านการทำหน้าที่เป็นทนายให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงให้ทั้งสองได้มาเจอกันนั่นเอง นักแสดงสาวที่มารับบทอย่างทาเทียนามาสลานียังถูกทำผมให้เป็นลอนเพื่อให้คล้ายกับบรูซแบนเนอร์มากที่สุดอีกด้วย ในตอนที่เจนนิเฟอร์กำลังเอ่ยถึงบรรดาเพื่อนร่วมงานของเธอ ณ ตอนช่วงที่เพื่อนผู้ชายปรากฏออกมา เราจะเห็นได้ว่าทีวีข้างหลังจะมี background รูปเมืองและฟอนต์ที่เหมือนกับโลโก้ของ She-Hulk ในตอนแรกมากๆการปรากฏตัวของบรูซแบนเนอร์อีกรอบก็จะทำให้เราเห็นความกระจ่างแล้ว ว่าในตอนนี้เขาสามารถที่จะแปลงร่างกลับเป็นคนธรรมดา หรือแปลงเป็นฮักที่มีสติปัญญาครบถ้วนได้ตามใจอยากแถมแขนของเขายังกลับมาหายดีเป็นปกติอีกด้วย หลังจากที่ในชางชี อาการของแขนของเขานั้นก็จะดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่ยังเป็นจุดสังเกตที่ตอกย้ำออกมาว่าฮักเป็นบุคคลเพียงคนเดียวในตอนนี้ที่สามารถใช้พลังของ Infinity Stone ดีดนิ้วแล้วรอดชีวิตกลับมาได้ แถมแผลจากการใช้ถุงมือร่างกายของเขาก็ยังสามารถรักษาให้หายได้อีก ไม่เหมือนกับธานอสที่ดีดไปสองรอบแล้ว แต่แขนก็แทบจะหมดสภาพ จนดูเหมือนว่าจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ หรือในรายหนักที่สุดของโทนี่สตาร์คที่การดีดนิ้วเพียงแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนเป็นการจบชีวิตของเขาลงไปเลย เสื้อของบรูซแบนเนอร์จะมีโลโก้ใหม่ที่คล้ายๆโลโก้เก่าของชิลด์แต่จะมีการกลับด้านและเพิ่มสัญลักษณ์หลายๆอย่างเข้ามา ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นโลโก้ใหม่ของชิลด์ที่รวมเอาสัญลักษณ์เด่นของสามอเวนเจอร์รุ่นแรก อย่างสามเหลี่ยมที่เป็นรูปทรงเหมือน Arc Reactor ของโทนี่สตาร์ค สายฟ้าของโต และส่วนที่จะเป็นโล่ของกัปตันอเมริกา การปรากฏตัวของ Abomination ในตัวอย่าง ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเขาเองก็ยังสามารถแปลงร่างกลับมาเป็นเอมิลบรอนสกี้ได้เหมือนเดิม แถมยังได้นักแสดงอย่างทิมรอธที่เคยรับบทนี้ใน The Incredible Hulk จากปี สองพันแปด กลับมาแสดงนำในบทเดิมอีกด้วย ห้องที่ Abomination อาศัยอยู่จะเป็นห้องขังที่เราได้เห็นไปในชางชี ในช่วงที่วองเปิดประตูมิติให้ตัวละครนี้เดินทางกลับไปนั่นเอง ซึ่งนอกจากมันจะเป็นจุดสังเกตที่ทำให้เราได้รู้ว่าชีฮักจะมีเส้นเวลาเกิดขึ้นในช่วงหลังของชางชี จากการเปรียบเทียบกับอาการของบรูซแบนเนอร์ และมันก็ยังน่าสนใจไม่น้อยว่าวองก็น่าจะติดต่อกับบรูซแบนเนอร์อยู่เสมอในแต่ละช่วงเวลา ถึงขนาดพาตัว Abomination ออกมาต่อสู้ในสนามประลองได้ห้องที่เจนนิเฟอร์กำลังทดลองวิธีการเปลี่ยนร่างอยู่ ก็คือห้อง Gamma Lab ของบรูซแบนเนอร์ที่เขาเคยเอ่ยถึงใน Avenger Endgame ซึ่งบรูซก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาใช้เวลานานถึง สิบแปด เดือน ในการจะประสานตัวเองให้เข้ากับฮักให้ได้ จนในที่สุดเขาก็กลายเป็น Smart Hulk ที่ทั้งฉลาดและแข็งแกร่งแบบในปัจจุบันนั่นเอง ใบเลื่อยในห้องทดลองก็ยังมีชื่อของสตาร์คปรากฏออกมาอีกด้วย การทดลองของบรูซนั้นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเอมิลบรอนสกี้ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ เพราะเขานั้นอาจจะสนใจในการเปลี่ยนร่าง และแก้ไขให้คนที่มีพลังคล้ายๆกันกับเขา สามารถควบคุมตัวเองในขณะที่กลายร่างให้ได้นั่นเอง หน้าจอในแลบยังแสดงถึงค่าพลังงาน biostat ของบรูซและเจนนิเฟอร์สำหรับการควบคุมการปล่อยรังสีแกมมาในปริมาณที่เหมาะสมอีกด้วย ฮีโร่ใน costume สีเขียวที่ปรากฏออกมา ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นตัวละครอย่าง The Fabulous Frogman หรือชื่อจริงๆของเขาในตอนที่เป็นคนก็คือ ยูจีน แพลทิริโอ ฮีโร่สุดรั่วจากใน comic ที่มีพลังงานจากชุดกบที่ตัวเองสร้างขึ้นมาจากชุดดั้งเดิมของพ่อตัวเองที่เป็นวายร้าย และมีสมญานามว่า Leapfrog ก่อนจะเข้าไปมีบทบาทในเส้นเรื่องของ Spider-Man ในเวลาต่อมา ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทาง Marvel ต้องการจะเอาตัวละครนี้มาปั่นเล่นๆ หรือเอามาเพราะชุดของเขานั้นมันมีสีเขียวเหมือนกันกับฮักพอดีกันแน่ การชูนิ้วโป้งในการทดลองของบรูซแบนเนอร์เขาก็เคยทำมันมาก่อนแล้วใน Avenger Endgame ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการทำแบบนี้อีกรอบ ความเละเทะในการทดลอง มันจะเกิดขึ้นซ้ำกับเจนนิเฟอร์หรือไม่ ในช่วงที่ฝึกฝนการเคลื่อนที่และการต่อสู้ฮักและชีฮักก็ยังทำท่า superhero landing ตามธรรมเนียมของพวกฮีโร่อีกด้วย เรื่องราวส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นในลอสแองเจลิสอย่างแน่นอน สังเกตได้จากรถของสำนักข่าวที่มาดักรอหน้าบ้านของเจนนิเฟอร์ รวมไปถึง location เกาะกลางทะเลของบรูซ เนื่องจากเมืองแห่งนี้เป็นเมืองติดทะเล ตัวละครที่สวมหมวกก่อสร้างเรืองแสงและเข้ามาต่อสู้กับ She-Hulk มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นบูลโดเซอร์จากทีม Wrecking Crew ซึ่งทีมทีมนี้จะเป็นกลุ่มวายร้ายที่มีพลังมาจากทีมของพวกคนงานในไซต์ก่อสร้าง ตัวละครหญิงที่สวมชุดสีดำตัดทอง แถมยังทะลุกำแพงเข้ามานั้นก็คือไทเทเนียที่รับบทโดยเจมิล่าเจเมลโดยใน comic เธอก็คือฮีโร่จอมพลังที่ได้รับการดัดแปลงจากดร.ดูมในช่วง Secret War ก่อนจะพบรักกับอัสโซบิงแมนและเข้าร่วมทีม Master of Evil ในเวลาต่อมา ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวละครนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับ She-Hulk ใน comic โดยตรงเลยนั่นเอง การออกหาคู่เดทในตัวอย่าง รวมไปถึงการเผยออกมาชัดเจนว่าเจนนิเฟอร์ก็มีความต้องการในการคบหาและอยากจะมีอะไรกันกับผู้ชายแบบชัดเจน ก็ยังเป็นจุดสังเกตไปยัง comic ที่ She-Hulk จะเป็นตัวละครที่ชื่นชอบเซ็กแบบเปิดเผยมากๆ การที่เพื่อนของเจนนิเฟอร์เอ่ยออกมาว่าเธออาจจะได้เป็นสมาชิกของอเวนเจอร์ในอนาคต นอกจากมันจะเป็นการอ้างอิงไปถึง comic ที่ยังไง She-Hulk ก็จะได้เป็นสมาชิกในอนาคตแบบแน่นอนแล้ว แถมในปัจจุบันจากเวอร์ชัน MCU บรูซแบนเนอร์ก็ยังดูเหมือนจะพยายามปลดระวางตัวเองออกไปอีก ข้อเท็จจริงเหล่านี้มันยิ่งชัดเจนว่าในอนาคตอเวนเจอร์ยุคใหม่ก็คงจะมี She-Hulk เป็นหนึ่งในสมาชิกหลักอย่างแน่นอน เจนนิเฟอร์ได้เอ่ยออกมาว่าเธอไม่อยากเป็นฮีโร่เหมือนกับคนอื่นๆ เพราะหน้าที่นี้มันมีแต่พวกเศรษฐีหิวแสง หรือไม่ก็พวกขาดความอบอุ่น กับพวกผู้ใหญ่กำพร้าพ่อแม่ ซึ่งการแซวแบบนี้อย่างพวกเศรษฐีหิวแสงนั้น ก็แน่นอนว่าเธอน่าจะเอ่ยถึงโทนี่สตาร์คฉายาไอรอนแมนแน่ๆ ส่วนคนขาดความอบอุ่น ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งกัปตันอเมริกาที่ไม่เคยมีครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก หรือไม่ก็ธอร์ที่บ้านแตกจนต้องกำพร้าพ่อแม่ไปแล้วในเวลานี้ แถมในอดีตเขาก็ยังเอาแต่ใจตัวเองราวกับเด็กขาดความอบอุ่นอีกด้วย นี่ยังไม่นับสตาร์ลอร์ดที่ยิงพ่อตัวเองจนพรุนอีกต่างหาก ในตอนที่เจนนิเฟอร์กำลังปัดแอปหาคู่นั้น ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแกรนจะใส่ความสนใจของตัวเองลงไปว่า Jump Rope King ซึ่งนั่นจะเป็น Easter egg ไปถึง comic ของ She-Hulk ในฉบับที่ สี่สิบ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อีกด้วย อีกทั้งมันยังเป็นการสื่อไปถึงตัวละคร She-Hulk ที่มักจะออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว คำพูดของเจนนิเฟอร์ในตัวอย่างก่อนหน้านี้ ที่เธอยืนอยู่กับบรูซและสวมเครื่องแต่งกายในยุค เจ็ดสิบ แถมยังเอ่ยออกมาว่าคุณคงจะไม่ชอบตอนที่ฉันโกรธแน่ๆ ก็ยังเป็นการอ้างอิงไปถึงซีรีส์ The Incredible Hulk จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แถมประโยคนี้ก็มาจากคนที่รับบทเป็นเดวิดแบนเนอร์อย่างบิลบิกกี้อีกด้วย
Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
Don't make me angry. You wouldn't like me when I'm angry.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะตัวอย่างแรกของ She-Hulk Attorney at Law ที่ต้องบอกเลยว่านี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Marvel ที่แหกขนบและสร้างเรื่องราวน่าตื่นเต้นรูปแบบใหม่ให้กับจักรวาลตัวเองแน่นอน เนื่องจาก She-Hulk ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีมิติในการแสดงออก ผ่านอาชีพและชีวิตประจำวันของเธอที่น่าสนใจมากๆ แถมการปรากฏตัวของ Bruce Banner ก็ยังน่าสนใจไม่น้อย ว่าทิศทางในอนาคตของทีม Avenger จะเป็นยังไงต่อ โดยซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law จะสตรีมมิ่งลงใน Disney Plus วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ยังไงใครที่เป็นแฟนๆ Marvel ก็รอติดตามกันเอาไว้ให้ดีๆเลย ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆ คิดว่ามีจุดสังเกตหรือ Easter egg ในตัวอย่างล่าสุดอันไหนนอกเหนือจากที่พวกเรายกตัวอย่างมา ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ